อุตุประกาศแจ้งเตือน ห้าสิบเก้า จังหวัดรับฝน ไทยตอนบนรับมือพายุฤดูร้อน ห้าสิบ จังหวัด วันนี้ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเที่ยงของวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับล่าสุดเวลาประมาณ ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศแจ้งเตือนฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยในวันนี้ฝนตกหนักจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งอันดามันรวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนภาคเหนือเน้นนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ในบางพื้นที่อาจจะมีพายุลูกเห็บเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นฝนชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลาง บริเวณที่เน้นฝนราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่ ภาคตะวันออก เน้นฝนนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน เน้นฝนตกหนักจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเน้นฝนตกหนักชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และในวันนี้นะครับ เวลาประมาณ หกนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝน พายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับในวันนี้ ห้าสิบ จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง เน้นเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ส่วนภาคเหนืออาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับ โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย อันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จากบริเวณประเทศเมียนมา เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือทางตอนบน ในขณะที่บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนสำหรับบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมนะครับ ตลอดช่วง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักในบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคเหนือ อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บางพื้นที่จะมีฝนตกหนัก รวมถึงลูกเห็บตกนะครับ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรง เน้นชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางฝนเพิ่มนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรง ส่วนมากจะเน้นราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้ฝนเพิ่มนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนเพิ่มนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนเพิ่มนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนนะครับจะเน้นที่บริเวณภาคกลาง รวมถึงภาคใต้ตอนบนนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ที่บริเวณพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ราชบุรี นครปฐม โพธาราม กำแพงแสน บางเลน สามโคก ปากเกร็ด สมุทรสงคราม สมุทรปราการ สมุทรสาคร พนัสนิคม ชลบุรี ปลวกแดง พัทยา สัตหีบ ระยอง บ้านโป่งกระทิงกลาง สวนผึ้ง จอมบึง บ้านแพรกหนามแดง บ้านท่าสะเหลา เพชรบุรี บ้านโพงเข้ ชะอำ หัวหิน ปราณบุรี กุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บ้านคลองลอย บางสะพานน้อยนะครับ ส่วนกลุ่มฝนปานกลาง บ้านมาบอมฤต ท่าแซะ ชุมพร หลังสวนนะครับบริเวณนี้กลุ่มฝนเล็กน้อย ท่าชนะ ดอนสัก สิชลนะครับ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันนี้ ต่อไปนะครับ สิบสองนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในบริเวณเดิม เพิ่มเติมนะครับ คือบริเวณปากช่อง ปราจีนบุรี ไทยสามัคคี บ้านหนองไฮนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ จะเริ่มมีเมฆเข้ามามาก รวมถึงจะมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ รวมถึงนะครับภาคตะวันตก และบริเวณภาคกลางด้านตะวันตกนะครับ ที่ไซโยกเป็นฝนปานกลาง กาญจนบุรีฝนเล็กน้อย บ้านห้วยน้ำขาว ห้วยกระเจ้า ท่าท่ากระดานนะครับ เป็นฝนเล็กน้อย และกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ ที่บริเวณภาคใต้ บ้านโพงเข้ ชะอำ บ้านป่าละอู หัวหิน ปราณบุรี กุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บ้านคลองลอย บางสะพานน้อย บ้านมาบอมฤต ท่าแซะ ชุมพร หลังสวน บ้านในหยาน ท่าชนะ สุราษฎร์ธานี ดอนสัก สิชล ท่าศาลา นครศรีธรรมราช ทุ่งใหญ่ ชะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่นะครับ บริเวณนี้ จะเน้นนะครับ เป็นฝนเล็กน้อย อาจจะมีฝนปานกลางในบางพื้นที่นะครับ มรสุมกำลังแรงนะครับ ในวันนี้บริเวณภาคใต้ ก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับ ในการเดินเรือ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ส่วนเรือใหญ่ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ต่อไปเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนปานกลางนะครับ จะเน้นบริเวณภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกบางพื้นที่รวมถึงภาคตะวันตกบางพื้นที่นะครับ ส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยมีเกิดขึ้นที่บริเวณภาคเหนือนะครับ กลุ่มฝนเล็กน้อยที่ชัยปราการ พาน เชียงดาว แม่แจ่ม อมก๋อย บ้านนาตาโพ บ้านโอย บ้านสวน อุตรดิตถ์ นครไทย หล่มสักนะครับ บริเวณนี้ แม่สอด อุ้มผาง ส่วนกลุ่มฝนปานกลางนะครับ จะเน้นที่บริเวณทองผาภูมิ บ้านไร่ ไทรโยค กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร ปราจีนบุรี ปากช่อง สระบุรี คอนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พัทยา ระยอง แกลง ราชบุรี สวนผึ้ง เพชรบุรี หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บางสะพานน้อย ชุมพร หลังสวน ท่าชนะ คุระบุรี ตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี ขนอม พังงา บ้านนาสาร กระบี่ ทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราช บ้านศาลาด่าน ชะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ อ่าวโมแล หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน แต่ก็ยังจะให้มีนะครับกลุ่มฝน เป็นกลุ่มฝนปานกลางนะครับ จะเน้นบริเวณกาญจนบุรี ห้วยกระเจา ไทรโยค ราชบุรี สวนผึ้ง นครปฐม บางเลน กำแพงแสน สองพี่น้อง โพธาราม สมุทรสาคร บ้านแพรกหนามแดง บ้านโป่งกระทิงกลาง ท่าสะเหลา เพชรบุรี โพงเข้ ชะอำ บ้านป่าละอูนะครับ บริเวณนี้ ประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บางสะพานน้อย ชุมพร หลังสวน ท่าชนะ สุราษฎร์ธานี ขนอม บ้านนาสาร ทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราช ส่วนกลุ่มฝนปานกลางนะครับ จะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ กลุ่มฝนเล็กน้อยนราธิวาสนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่สีแดงในวันนี้นะครับ เน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางราชบุรี บริเวณทวายนะครับของประเทศเมียนมา และเรียบชายฝั่งประเทศเมียนมานะครับ บริเวณพื้นที่สีแดงในวันนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาดูปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยฝนในวันนี้นะครับ จะเน้นบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง และบริเวณภาคใต้นะครับ จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ส่วนกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักจะเน้นบริเวณภาคใต้นะครับในวันนี้ จอมบึง สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตร กุยบุรี สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ สิบจุดแปด มิลลิเมตร ทับสแก สิบจุดห้า มิลลิเมตร บางสะพานน้อย สิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร บ้านมาบอมฤต ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ท่าแซ สิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตร ชุมพร สิบห้าจุดหก มิลลิเมตร บ้านแม่หาด สิบแปดจุดแปด มิลลิเมตร หลังสวน สิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร ท่าชนะ สิบหกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ดอนสัก สิบสามจุดหก มิลลิเมตร สิชล สิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ท่าศาลา สิบเจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร ทุ่งสง สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร บ้านกลอง สิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตร ชะอวด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านหนองบอน สิบหกจุดแปด มิลลิเมตร บ้านทุ่งยางงาม สิบจุดหก มิลลิเมตร ระโนด สิบเก้าจุดสาม มิลลิเมตร ตรัง สิบจุดสี่ มิลลิเมตร ย่านตาขาว สิบสอง มิลลิเมตร พัทลุง ยี่สิบ มิลลิเมตร บางแก้ว ยี่สิบสองจุดหก มิลลิเมตร บ้านพังเผา ยี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตร ควนเนียง ยี่สิบสาม มิลลิเมตร สงขลา ยี่ สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร หาดใหญ่ ยี่สิบจุดสี่ มิลลิเมตร บ้านคลองแงะ สิบห้าจุดสอง มิลลิเมตร สะเดา สิบสองจุดสอง มิลลิเมตร จะนะ สิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร นาทวี สิบหก มิลลิเมตร สะบ้าย้อย สิบเจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร ปัตตานี สิบจุดสาม มิลลิเมตร ยะลา สิบสามจุดหก มิลลิเมตร และบ้านบันนังสตา สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ